สำหรับเธอคนนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวแม่สายมูนะคะ ก็คือส้มเช้งสามช่าค่ะ เธอเคยออกมาเผยนะคะว่าเนี่ยมีหมอดูทักเลยว่าจะมีโชคมีลาภได้เงินหลัก10 ล้าน ล่าสุดไม่เกินจริงค่ะ เพราะว่าบ้านเนี่ยตอนแรกจากเดิมคิดว่าจะสร้างแค่ 10 ล้าน ปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นคฤหาสน์ไม่ใช่บ้านแล้วนะคะ มูลค่ากว่า 30 ล้านบาทค่ะทางด้านของส้มเช้งสามช่านะคะ ไปออกรายการตี10เดย์ค่ะ เธอก็เล่าเรื่องราวนะคะว่ามีกลุ่มน้องๆหลานๆเพื่อนๆนี่แหละ ปกติเป็นคนชอบดูดวงมากเลย แต่คนเนี้ยจองเท่าไหร่ไม่เคยได้ แต่ปรากฏว่าพอเป็นเราปุ๊บเขาเห็นหมอดูคนนี้เขาเห็นเขาให้เลย แล้วก็ทักว่าคุณส้มเช้งเนี่ยจะมีโชคลาภเธอก็เลยถามนะคะว่าจะได้เป็นแสนเป็นล้านไหม เขาบอกว่าโอ๊ยแสนล้านเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยไม่ได้หรอก จะได้เป็นหลัก10 ล้าน ตอนนั้นเนี่ยทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขายอะไรก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ ขายอะไรก็เป็นกำไรหมดเลย ใครติดเงินก็เอามาคืน เหมือนเป็นช่วงขาขึ้นเลย เป็นนายหน้าขายที่ดินก็ขายได้ มือขึ้นไปหมดเลยตั้งแต่สิงหาถึงสิ้นปี ส่วนในเรื่องบ้านเธอบอกว่าแพลนกันไว้นานแล้วนะคะ ซื้อที่ไว้แต่เราไม่คิดเลยว่าจะปลูกหลังใหญ่ขนาดเนี้ย พื้นที่เยอะขนาดเนี้ย คิดว่าที่ดินเนี่ย10 กว่าบ้าน10 กว่าก็น่าจะโอเคแล้ว แต่พอทำไปทำมาลูกสาวคนเล็กชอบแบบสไตล์อังกฤษ บ้านหลังนี้ตอนนี้สร้างได้ 60% แล้ว คือหลังใหญ่หรูหราสวยงามมากจริง ราคาตกรวมๆแล้วน่าจะแบบประมาณสัก30 ล้านได้ โอ้โห เรียกได้ว่าหรูจนขนลุกเลยจริงๆค่ะ